มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับเทปปีใหม่ของเรานะครับที่พวกเรากำลังสนุกสนานกับการจับฉลาก
แล้วแกะของขวัญแล้ว
นะครับตอนนี้ทุกคนก็จะได้
แกะมาแล้ว
ของขวัญนะครับ เป็นของตัวเองกันแล้ว
บอกกันนิดนึงว่าใครได้อะไรยังไงบ้าง
เริ่มเลยพี่ลูกตาลก่อน
พี่ลูกตาลได้ของน้องกรีนมานะคะเปิดมา
พารากอนจ้า
เอาของไม่ใช่เหรอ เอ้า คุกกี้ต้องใหญ่
อมตะมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่ประเด็นเปิดดูอีกอันหนึ่ง
อีกเหรอ
เปิดดูครับแต่กดข้างบนกดข้างบน
โอ้ยเยอะแยะ
ระวังพังนะคะซื้อมาจากสำเพ็ง
ไม่ใช่สำเพ็ง อันนี้นะคะเราเจอกันกินไปเจอตอนซากของที่เขาขายของเก่าพวกซากเรือไททานิกอะไรอย่างเงี้ย
คนเก่าๆ
อันนี้อยู่ในตู้ของมาดามบองซัว เรามาดามบองซัว
อ๋อรู้แล้วคนที่มันกินไก่ตอนที่มันตูมเข้ามาปุ๊บอ๋อจำได้แล้ว
ไม่ใช่มาดามชัดชัว
อ๋อ
อันนี้เอาอะดีมากจริงแล้วก็ขอยินดีกับผู้ได้ไปด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทีมของเราบ้างครับ
ทีมของเราเริ่มต้นใหม่ไงอ๋อของคุกกี้นะฮะให้มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไป ส่วนเวลาสั่งสอนผู้ให้ว่าเป็นคงตรงเวลานะมึง
ไอ้จ้าโดนสั่งสอนเลย
ต่อมา
ได้เป็นน้ำหอมค่ะ เป็นคอลเลคชันไม่หอมหลักกลิ่นจากใครคะ
น่ารักมากทำไมถึงให้น้ำหอมคะน้องนัตตี้
ไปทำงานแล้วเขาให้มา
อย่าไปสิ
รู้ทัน
พี่แจ๊คอย่าเพิ่งสิ คืออย่างนี้ค่ะ ตอนแรกก็หาซื้อของขวัญแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรใช่ไหมคะ แล้วก็แบบว่า เอ้ย เห็นน้ำหอมอะไรอย่างงี้ ก็เลยอยากบอกว่า เอ้ย ให้คนที่แบบจับได้ไปอย่างเงี้ยเนื้อหอม ใช่เนื้อหอมมีแต่คนมารุมจีบ มีแต่คนพูดถึง
พูดถึงในทางที่ดีใช่ไหม
สองทางเลย
สองทาง
สองทางเลยค่ะ
ต่อไป
ต่อไปนัตตี้นัตตี้
ค่ะได้รูปหัวใจค่ะ เป็นตุ๊กตาหัวใจมีมือ
ของแพรวาค่ะของแพรวา
ของใครลูก
ทำไมถึงให้แพรวา
ของแพรวาค่ะ
ทำไมถึงเอานี้
เหตุผลก็ ความจริงมันอยากจะให้คนที่โสดอะนะก็แบบแบบหัวใจอะไร
ไม่ได้
เข้าใจเปล่า
ไม่โสดเหรอเขียนเนี่ย
ไม่สำหรับคนที่ มีคนกอดแบบรักตลอดเวลาตลอดปีตลอดชาติ
ก็มีอยู่แล้วก็
ใช่ตลอดปีตลอดชาติ
ก่อนไว้อย่างนี้
ต่อไป
ต่อไปเชฟ
เอาไปกินกับส้มตำ
อะไรนี่ไข่เจียวเหรอ
ไม่ใช่ก็ปูเสือแล้วก็จบส้มตำกิน
ออกว่าของใคร
ของใครเหรอ
แฮปปี้แน่
พี่แฮปปี้นั่งสารกับมือเลยนะ
โอ้โห
พี่ขอโทษ คือว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น concept มันเป็น concept ว่าคือปี 2012 ที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำนายว่าโลกจะแตก บางคนก็ใช้ชีวิตเต็มที่ไปแล้ว บางทีก็เงินก็หมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะให้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความประหยัดมัธยัสถ์อย่างพอเพียง
แหม่สี่ข้างเย็บ10 กว่าเข็ม ถามว่ายังไงไม่ใช่แผล
ต่อไปค่ะ
ทับปี้มาทับปี้
ต่อกันไปเลย
ของแท็บนะคะเป็นสบู่นะคะ หอมมากๆด้วย
ของเขาเองแหละ
ของพี่พรี
อ้าวทำไม
เหตุผลจะได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความราบรื่น
อ๋อลื่นแบบลื่นแบบเฟิร์สเนี่ย
ราบรื่นยังไม่พอเดี๋ยวสบู่ก้อนจะไม่อันนี้อ่ะเรามีแบบให้เลือก
มันมีฟังก์ชันเว้ย
เดี๋ยวจะราบรื่นไม่พอแถมใยบวบด้วยเอาไปขับให้ราบ
ช่างเหมาะเหลือ
เดี๋ยวไม่หมด
นี่เกียวพยายามจะด่าว่าฉันดำหรือเปล่าต้องไปขัดตัว
ร้อยดำได้เริ่มต้นปีด้วยความราบรื่นแล้วเมื่อกี้บอกว่าปี 2012 เนี่ยที่โลกแตกเลยใช้เงินไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
ให้10 บาทไปเริ่มต้นใหม่
ขอบคุณมาก
อย่างน้อยก็ค่ารถเมล์
มาดูของชิ้นนี้กันบ้างครับเป็นถูกเคียวเบอร์นอนเหรอ
เขียวอะไรนะ
ตัวเขียว
โตเกียวบานาน่า
อย่าเพิ่งกิน
โตเกียวนะ
จากพี่ลูกตาล
ใช่แล้ว
พี่กิตบอกว่าอย่าเพิ่งกินก็เลยต้องเชื่อพี่กิต
อร่อยมาก
ปากินหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้กินไม่ได้ดูด
เหตุผลก็ ถ้าจำได้ตั้งแต่เทปแรกนู้นเลยตอนปีใหม่ครั้งแรกมันก็ให้เป็นกล้วย เพราะว่าจะได้เริ่มต้นปีใหม่แบบราบรื่นกล้วยทุกอย่างง่ายๆอันนี้เราก็เป็นกล้วยแปรรูป แล้วก็โกอินตอนนี้นึงเพราะว่าหน้าน้องจีนไม่ใช่คนไทยธรรมดา
น้องมันแปร
เป็นชาวประมงญี่ปุ่น
ต้องชาวประมงด้วย
นี่งมนานนะกว่าจะเจอเนี่ย
ถึงว่าเขายิงล่าฉลามกัน
ต่อไป
ของปั๊มก่อนปั๊ม
ออกปั๊ม
ไอ้แบบนี้
เนี่ยไม่ใช่อะไรจีนมันเอากล่องไปถ่ายรูปลงอินสตาแกรมแล้วอวดเพื่อนว่าซื้อไอแพดมา
แต่สิ่งที่ดีว่าคือเครื่องคิดเลขพลังงานแสงอาทิตย์ เฮ้ยใครให้วะ ใช่ฮะ
คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดโลกแตกแล้วครับ iPad มันก็ไม่สามารถใช้ได้ อันนี้เนี่ยไม่แน่อาจจะใช้ได้
โอ้ย
ไม่แน่อะไรค่ะ
เดี๋ยวเอาไปอยู่กับทรายเขาแทนเดี๋ยว
อันนี้สีข้างยับเหมือนกัน
แล้วเริ่มต้นใหม่ยังไงอะ
ฮะ
เริ่มต้นใหม่อะ
เอาก็เผื่อเราต้องมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไว้ใช้บ้าง
ก็ได้
โอเคตามต่อมาของผมสุขได้เสื้อวิน
ได้เสื้อชูชีพ ชูชีพ
ชูชีพเหรอแหมนี่ถ้านั่งมอไซค์ไปขนกวักฟัดฟัดฟัด
ของเอง
ทำไม
เนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดอุทกภัยใช่ไหมเราก็เตรียมพร้อมไว้แต่ไม่โดนใช่ไหมแต่ไม่โดนโชคดีไปไม่เป็นไรมีรถไหมมีรถไหมที่บ้านมีรถ นี่
มันมีฟังก์ชันอีก
เอาไป ผงชูรสจะได้น้ำจม
เฮ้ยแต่บอกว่าเรามีวิธีการน้ำท่วมอีกอย่างหนึ่งนะ
ยังไงคะ
เอาเม็ดแมงลักโปรยหน้าบ้าน
ทำไมอ่ะ
น้ำมาแล้วดูดน้ำออก นโยบายใหม่
ยังไม่จบใส่ผงชูชีพใช่ไหม
ผงชูรสแล้วก็มีเสื้อชูชีพ
รถก็ไม่จมตัวก็ไม่จมทาหน้าด้วยผงพิเศษตาม
เฮ้ย อันนี้ให้กิน
หมดยังหมดยัง
พ่อไม่ใช่มันใช้จริงมันใช้
คือมันดูจะเหมือนแบบไม่เริ่มต้นแต่เราเขาเรียกว่าเราเตรียมพร้อมวันเริ่มต้นปีใหม่
ครับ
ถ้าอยู่ก็ชงน้ำกิน
เอามาที่พี่กี
แกร้อนใน
ใจยอมผมเลยเหรอ
นี่พี่ได้ของตัวเองเมื่อกี้นี้นะก็พี่อยาก
อธิบาย
ง่ายๆเลยปีใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย ไปไหนเนี่ย safety first ไว้ก่อน เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวจะลำบาก
มาทางนี้ตลอดเลย
ไม่ใช่มีน
พี่กิต
แต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวนะทำไมโตเกียวบานาน่ามาอยู่กับมีน
มันจิ๊ก
มีได้ของใคร
มีเหรอมีได้ของเฮีย
อ๋อใช่มีได้ของกริด
ได้ของเฮียเป็นสบู่มาดามเฮง
นี่สบู่มาดามเฮงนะครับซึ่งอยากจะบอกว่าเนี่ย เป็น สบู่ฮันนี่เจนวิตามินอีสูตรต้นตำรับมาดามเฮงผสมผสานสูตรประสิทธิภาพของการทำความสะอาดผิวสูตรน้ำผึ้งวิตามินอีและสูตรคอลลาเจนให้เป็นหนึ่งเดียวเมื่อผลลัพธ์ให้ผิวสดใสนวลเนียนกระชับผิวฟื้น
วิธีการใช้รับประทาน
ห้ามกินเกินวันละ2 ก้อน
ไม่ใช่
พี่อยากจะบอกว่าเริ่มต้นใหม่ใช่ป่ะเราเป็นนักแสดงเราเป็นพิธีกรเราก็ต้องดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นก็ต้อง นี่แหละสวย
ค่ะ
สีข้างแผล
พี่กฤษละได้ของ
ล่าโอ้โหนี่น่าได้น่าได้
ได้ของแปลกมากอันนี้
เราได้อิฐมา2 ก้อน
ข้าว
ได้ข้าวครับได้ของแท็บ
ใช่ครับของผมเองนะครับก็เป็นข้าวอิ่มสุขนะครับเป็นข้าว
เดี๋ยวเก็บค่าโฆษณาด้วยนะครับ
เป็นข้าวหอมมะลิแดงนะครับแล้วก็เป็นข้าวกล้องนะครับที่บ้านปลูกเอง
นี่ไงเก็บค่าโฆษณาด้วยครับ
จริงครับแล้วก็ไอห่อซีลอะไรต่างๆเนี่ยคือทำกันเองหมดเลยนะครับ
ทำเองเย็บเองกับเท้า
ทำเองก็มาแจกแล้ว
นะครับก็เนี่ยครับมันเป็นข้าวที่มีเขาเรียกว่ามีวิตามินมีอะไรดีก็คือ
ครับ เอามาแจกทุกคนเลยได้ไหมฮะ
คนไทยเราให้ข้าวกันอะไรเงี้ยก็
บอกว่าเป็นข้าวที่ปลูกในผืนนาเกษตรที่วิธีธรรมชาติปราศจาก
อะไร
สนใจติดต่อโทรเลยครับ
พี่บิงค่ะพี่บิงได้ของ
เป็นซีดีใส่เงิ ของพี่ปั๊มเขาฝากจดหมายมา ขอให้ฟังพร้อมกัน
ทำเสียงปั๊มด้วยทำเสียงปั๊มด้วย
ครับพี่
เดี๋ยว อย่าอ่านผิดนะ
ไม่อ่านผิดไม่อ่านผิด
ปั๊มฝากจดหมายมา
ขออนุญาตลาติดสอบจรา มีรอด้วยนะอนุญาตมีสระอีกด้วย สำหรับของรางวัลที่ให้ ขอให้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาจราจาก500เป็น5,000จาก5,000เป็น50,000ขอให้ทวีคูณขึ้นไป ขอให้ทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ
ไม่เป็นรอเรือนะจ๊ะไม่ใช่
รอลิงอันนี้เป็นรอลิงเรื่อยๆครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันทุกๆคนครับผม
ให้เขาด้วยนะคะ
ต่อไปครับแพรวาได้เลย
ได้สังฆทานค่ะ
แพรวา
จากพี่มีนนะคะ
จากพี่มีนนั่นเอง
เป็นของฉันเองฉันอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ได้ไปได้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการทำบุญ อันนี้ดีจริง
ความ
จุดประสงค์
ความจริงคือจะให้ปวดส่วนกุศลไปให้เจนีน
เคยตายตรงนี้ไหมล่ะ
ต่อ เดี๋ยวกินอะไรเนี่ย
คุกกี้อยากกิน
อ๋อนี่ครับผมได้หมีของใครเอ่ย
เกมค่ะ
น่ารักมากเลยเกฟ ฉันมีรู้ไหมนะฮะน่ารักมากเลยนะครับ
น้องเกรซนะคะเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าแบบคือเริ่มต้นปีใหม่พี่ออฟอาจจะแบบไม่มีแบบคู่ครองหรืออะไรจะได้นอนด้วยกัน
หนูไปรู้เขาได้ไงลูก ฉันไม่เชื่อ
ไม่รู้เขาได้ไงเขาไม่มี
ไม่ใช่เขามีคอกเลยลูก ก็เผื่อแบบไม่มีใครว่างเลยก็
เอาละค่ะ เราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยได้ของขวัญของใครไปกันบ้างแล้วก็ของขวัญแต่ละของขวัญเนี่ยก็มีความหมายน่ารักแถกันไปได้ขนาดไหนนะคะเรามาต่อกันที่คำถามกวนโอ๊ยคำถามสุดท้ายกันเลยดีกว่า
โอเคนะครับคำถามนั้น
สุดท้ายนี่ก็คือเป็นคือปกติทั่วไปเราจะเห็นคนนั้นจะตั้ง status นู่นนี่นั่นวันนี้เราขอตั้งตรงนี้เลย status พูดกันออกมาขอถามพี่อ๊อฟ ถ้าตั้ง ถ้าพี่อ๊อฟจะตั้ง status ตอนนี้พี่อ๊อฟจะตั้งว่าอะไรคะ
เอาเป็นสามพยางค์ได้ไหม
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
พี่เลย อ่ะพี่จะพูดไหมล่ะ
เดี๋ยวให้พี่คิดก่อนดิ
1 2 3ใครให้อ่าน
เขาด่าคนอ่านเขาด่าคนอ่านว่าให้อ่านอย่างนี้
ตั้งศัตรูไปอะไรประมาณนั้น
อ่ะถามแป๊บป่ะ
ของผมนะครับก็จะเป็น status โดนสักหนึ่ง status คือต้องบอก ผมจะเป็นคนชอบ
เดี๋ยวนะนี่คือกินน้ำขิงกับกิน banana เลยข้างหน้าก็กินคุกกี้เลย
สนใจ
เอามาจับมา
ไม่แต่ว่าคุณผู้ชมก็ยังอยากจะรู้อยู่
พูดมา
status โดน
ครับ
ผมเสียทรงเซตใหม่ได้ผมเสียใจเซตไงก็ไม่เหมือนเดิม
ตอนนี้ตามโอเคอะ
ผมโอเคมาก
โอเค อีกคนนึงอยากถามมากเลยแต่เขาไม่อยู่งั้นเราขอให้ หน้าเหมือนตอบแทนละกัน
ว่ามาเลย
อ่ะถามตอบสิ
status ไงโดน
เฮ้ยแล้วโดน
ในนามของปั๊ม
ทำเสียงพี่ปั๊มได้ไหม
เอาเลยเอาเลยเต็มที่อยากทำอะไรทำเถอะ
หลงทางยังหาเจอ หลงเธอคงหมดทาง
นี่มันปั๊มหรือว่า ปั๊มหัวใจ
นี่มันเด็กปั๊มเด็กปั๊ม
เดี๋ยวนะไม่เสียใจเลยที่กินโตเกียวบานาน่าจิกชากอะเฮีย
โอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากแก้มือกัน
ทุกคนอาจจะคิดว่าที่คนได้ของไปแล้วนี่สมใจอยากไม่ใช่เรามีกติกาใหม่ครับ ตอนนี้ของที่คนถืออยู่ในมือจะเป็นของคุณ แล้วเราจะจับแล้วเราจะจับฉลากใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง
จริงป่ะใช่
เพราะว่า
ก็นี่คือของเกฟแหละ
ใช่ อันนี้คือของพี่แหละ
แล้วที่มันกินไปแล้วอ่ะ
โตเกียว
ไปแล้ว
อย่าเก็บไว้เลยลูกปล่อยไปเลย
โตเกียวอ่ะ
เอาเป็นว่างี้เอาเป็นว่างี้ เราจะมาจับฉลากชื่อใคร ถ้าได้ชื่อใครเราก็ต้องเอาของขวัญที่เราถือของเราเนี่ยไปแลกให้กับคนนั้น
เริ่มโอเคให้จับฉลากใหม่ได้ชื่อเพื่อนคนไหนได้ของขวัญจากคนนั้นไปเลย
มาฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้มาฝั่งนี้
มาที่แท็บก่อนเลย
แท็บครับคุณแท็บครับ
กฤษไม่หุงข้าวไปแล้วอ่ะ
ผมคิดว่าจะเป็นของใครหุงข้าวไปแล้ว
แต่ได้ของใครครับ
พี่ออฟหกครับ
ไม่สลับไม่สลับไม่สลับ
ไม่สลับนะ
แท็บจะได้ตุ๊กตาตัวนี้ไป ตีได้ของใคร
น่ารักอ่ะ
โชคดีนะ
พี่ลูกตาลพี่ลูกตาล
ได้ของตัวเอง
เอาขึ้นไปไป
เวลามีค่า เฮ้ย
อะไรเนี่ย
กินกิน
อยากตรงต่อเวลา
ไอ้เขาอุตส่าห์ไปหาซื้อมานะ
มาดามอะไรนะมาดามเลยนะ
มาดามมันโร เรือไททานิกกูสู้
ตรงต่อเวลาอ่ะกินกันหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยนี่รู้สึกถึงซากเรือไททานิกนี่รู้สึกเลยนะเนี่ย
มาดามหยุด
มาดามชื่อ
เสียงมาดามก่อนออกเสียงชื่อมาดามไม่ดู มาดามของตัว
คุกกี้มันกระเด็น
ต่อไปต่อไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวนะ
ได้ของใคร
แฮปปี้ได้ของแฮปปี้
ก็แปลว่าไม่ต้องแลก
เรือบี้ได้
ไม่ใช่ได้อันนี้แหละ
โชคดีโชคดี
ใครฉันจับทำไม
ได้เงิน10 บาท
เอาหลักเล็บ
คุณเชื่อไหมกรรมมันตามทันจริงนะ มันเร็วมากเลยอ่ะ
แรกได้ของใคร พี่กีเฮ้ย ได้พี่กี
ไอ้ยา
เรื่องแรกเรื่องแรก
ขอมอบให้ เลฟ
โอเค
มีรถไง
เอาไปพ่วงนะ
อ่ะนัตตี้
ทำไมให้เราเป็นจตุคามล่ะ
เอาเดี๋ยว
ได้ของพี่ค่ะ
เดิมได้
เอ้าทำไมจับได้ชื่อตัวเองกัน
เฮ้ยทำมันตามทันเลยฉันว่าพูดเดี๋ยว
พูดเดี๋ยวพูดผมชูรส ผมพิเศษตาลองชูชีพเอาไป
นั่นไง
กล้วยไหมเล็บยาวไหม
กรีน
ดิฉันไม่อยากจะเชื่อ
ไม่ผมกินเหรอ
ได้โตเกียวบานาน่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมดแล้ว
ว้ายกล้ากินเหล้าดิ
เอามา
โอ้โห
โอ้ยเอามาหมดเลย
ถึงแอนชิ้นเดียว
ขอบคุณทุกคน
ต่อ
เมื่อกี้พาวาบอกจะอ้วก
ลูกตาลนะ
ได้ของ
ได้ของตั้ม ตั้มได้อะไร
ไอแพด
เชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปลงอินสตาแกรมนะให้เพื่อนอิจฉาเล่นนะ
ต่อไปอ๋อ
โอ้เครื่องให้แม่ไปแล้วครับ อ่ะ
อาจารย์เชิญให้จ้ะ งงางงงาง
แพรวาครับผม โอ้โห
ของจะเป็นอะไรไม่สำคัญ พี่ออฟได้ของจากแพรวาก็โอเคแล้ว จับได้ชื่อแพรวาก็รู้สึกโอเคแล้ว
พี่สวดให้ก็ดีแล้วนะ
ไม่ได้เอาไปให้พระแกะกิน
เดี๋ยวพี่สวดยัดให้นะ
มีสองอันค่ะลูกค่ะ
อะไรครับ
ได้ของพี่พิงค่ะ
โอ้ ได้ตังค์ได้ตังค์
เห็นไหมขนาดยังไม่ทันไปถวายสังฆทานบุญบารมี
เยี่ยมเลย
ฉันบอกแล้วของฉันดี
อ่ะต่อไป
มา ได้ของน้องมีน
เอาเลยค่ะสบู่ค่ะ
ให้สบู่คนอื่นตัวเองก็ได้สบู่
ได้สบู่ด้วย
เหลือแล้วเหลือเสือซูชิกูว่าต้องโดนสักอัน
เฮ้ยเหลือใครบ้าง เหลือแค่3คน เหลืออะไรบ้างครับตอนนี้
ชูชีพ
นั่นแหละ
เสือ
อันน่ะ
แล้วก็มีเสือ
ไม่ไงเต็มเต็ม
เต็มเลย ไม่เอา
ไม่ได้
อะไรวะ มีอย่างนี้ด้วย
ไม่เอาไม่เอาอันนี้ แต่
ได้ของแอร์
เฮ้ย
ไม่เราอยากจะบอกว่าของอีก2ชิ้นเนี้ยมันมีคนควรค่าจะได้มากกว่า
เสือกับชูชีพ
น้องชูชีพเถอะ
ถึงกับพอตอนเปิดชื่อได้ต้องย่ำเคยเห็นนางเอกช่องเจ็ดสมัยก่อนว่าเวลาตกใจอะไรต้องย่ำเท้าอยู่กับที่แบบ ฉันมีความรู้สึกอย่างนั้นกับชื่อนี้
แป๊บ
ค่ะ
รับไปเลยนะครับสำหรับผงชูรส
และผงพิเศษ
ผงชูรสอะไรปีที่แล้วคุณน้ำท่วมไงถูกไหม
ไม่ท่วม
ไม่บ้านคุณจะท่วม
ไม่
ใส่ไว้ใส่ไว้ปลอดภัยปลอดภัย
ตอนนี้มีของสองสิ่งอยู่
แก้เคล็ด
ตอนนี้เหลือของพี่กิตกับของ
เพราะฉะนั้นถ้าพี่กิตจะได้อะไรอีกของหนึ่งเป็นของปั๊มไปเลย
โอเค
ถ้าได้ของเกรฟใช่ไหม ก็จะเป็นของ
เสร็จวันนี้ใช่ไหมจะได้กิน
ยัง ได้ของเกรฟ
ปั๊มได้ข้าวของกิตไป
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมีจับฉลากรางวัลใหญ่กันด้วยนะ ปลอบใจคนที่ได้ของขวัญ อาจจะไม่ชอบใจนะ ให้จับฉลากและอย่าเพิ่งแกะ มือนี้ได้มือไร้เสียก็ได้ มือดีได้มือไร้เสียเมื่อมีฉลากในมือครบทุกคน ให้รอเฉลยด้วยความตื่นเต้น
ความตื่นเต้น
ใครจับฉลากได้โลโก้ follow me รับของรางวัลพิเศษไปเลย อย่าเพิ่งแกะนะอย่าเพิ่งแกะ
ขอตื่นเต้น
เริ่มที่ใครดีเอาเริ่มที่คนที่โชคดีที่สุดในตอนนี้เลยดีกว่า
เป็นสารจากซอ
เดี๋ยวนะ
ยังไงยังไง
ใครที่ได้
ปั๊มวางวางเวิร์
คือฉลากเนี่ยมันจะมีคำว่า follow me ใครที่มี follow me ใหญ่เนี่ยได้กระปุกใหญ่ไปนี่ใครได้อันเล็กได้กระปุกเล็กไปพร้อมยัง
แล้วคนไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าคุณไม่ได้นะ
เปิดพร้อมกัน
ทีมงานขอปากกาหน่อยครับ ปากกาเขียน
ปากกาเขียน
น่าสงสาร
ได้นี่เดี๋ยวก่อนประเด็นใครได้ไม่สนใจดิฉันโดนด่าว่าอ่อน
ใครบอกว่า
พิมพ์
ดิฉันโดนแบบว่าเย่อด
ไม่อยากได้เลยคำว่าหวัดดีปีใหม่นะ
ดิฉันได้คำว่าทำไมไม่หยิบอีกอัน
เ
ฮว่า borrow me
อ้าว
แล้วเราก็ได้ follow me อันเล็ก
เย้
ผมขอให้บุญกุศลนี้นะครับที่ให้ของขวัญผมมา
ได้
ก็จงกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับ
โอ้ยอะไรอ่ะอันนี้ต้องแรงจริงๆ
เ
เปิดเลย
เฮ้ยแล้วหอยปั๊มอ่ะ
ไม่ได้ของพี่ปั๊มซอรี่จะกระจี้หัวใจ ใครคิดพบหน่อยเขาเรียกพบ
เปิดเลย
เปิดเลยนะครับ
โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก่อนดิ อย่าเพิ่งโอ้ย
โอ้ย อะไรอ่ะ
โห
อะไร
เฮ้ยบ้าหูคนเลยเหรอ แพงนะหูคน
ได้คนละร้อยเลย
นี่ผมจะบอกว่า
เดี๋ยวของเฮียของเฮีย
เพราะผมจะบอกว่าอยากได้เงินจังเลยจะเอาเงินไปทำบุญ แล้วก็ได้จริงๆ
ครับ
เดี๋ยวไปทำบุญให้คนลุกสู้เดี๋ยวไปทำบุญให้ทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เอาละเอาละ
เอาละค่ะก็ติดตามพวกเราได้ตลอดทุกวันเลยนะคะ ทั้งปีนี้นะคะทางไม่ว่าจะเป็นทางTrue Vision ช่อง A Channel ของเราหรือว่าใครที่ติดตาม PSI นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยสำหรับปีใหม่ปีนี้อีกหนึ่งทีนะคะ แล้วก็อยากจะพูด
คุยติดตามติชมอะไรยังไงก็ได้นะคะ ทาง Facebook Fanpage แฟนเพจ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 
แฟนเพจของเรา
แฟนเพจของเรา www.facebook.com/afchannel คลิกไลค์กันก่อนเลยนะคะ แล้วก็มาอ่าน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 
นะครับอีเมลของเราติดตามได้นะครับ fchanneltv@gmail.com
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราวีเจ follow me ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไป สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามสาระดีๆ กับ Follow Me New Year Special ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันศุกร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ